And it's cool, yeah, 'cause you know it's good, oh baby. We'll never get old.
สวัสดีเลขไมล์หนึ่งเอ้ยไม่ใช่หนึ่ง สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสี่กิโลเมตร ตีไปกลมๆนะ สี่พันห้าร้อย กิโลเมตรสำหรับ Ninja หกห้าศูนย์ นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำคลิปรีวิวการใช้งาน แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับรถคันนี้นะว่า ผมสามารถจับ feeling อะไรเพิ่มเติมได้บ้างนะ จากคลิปรีวิวคลิปที่แล้วอ่ะเออก็แป๊บเดียวเองไม่ขึ้น แป๊บเดียว เออ ขับทางไกลบ่อย บ่อยมากๆ ไอ้ สี่พันห้าร้อย กิโลเนี่ย ในระยะเวลาประมาณ หนึ่งเดือนกับอีกสามอาทิตย์นะฮะ ยังไม่สองเดือนดีเลยด้วยซ้ำแล้วก็มีของแต่งที่ใส่เพิ่มเติมเข้ามาอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีของแต่งอะไรบ้างนะ เดี๋ยวจอดให้ดูก่อน อ่า อย่างแรกนะฮะที่เห็นก็มีเนี่ยเป็นไอ้ฝาถังน้ำมันกันรอยฝาถังน้ำมันคาร์บอนของวูดนะ เป็นคาร์บอนเป็น pure carbon เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ แล้วก็มีกันรอยถัง อ่า แล้วก็กระจกนะ ไม่ใช่กระจกเดิมนะ อันนี้เป็นกระจกเดิมของ Ninja หกห้าศูนย์ ปีโฉม สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า นะ โฉมหน้าแหลมอ่ะ เออ ถ้าเป็นของเดิมของตัว ยี่สิบ เนี่ย มันจะยาวเหมือนตัว สี่ร้อย นะ ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบมันยาวเกินไปอ่ะ แล้วก็เวลาใช้งานเนี่ย ความเร็วสูงๆมันสั่นด้วยนะ ก็เลยซื้อแบบนี้มานะ อันสั้นๆดี อ่า แล้วก็กาดหม้อน้ำนะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า กาดหม้อน้ำตรงรุ่นของ Ninja หกห้าศูนย์ เลย ไม่รู้เห็นไหม น่าจะเห็นมั้ง กาดหม้อน้ำ แล้วก็มีแหลกท้าย หมดหรือยังวะ อ๋อ ปลอกแฮนด์ด้วยดิ ปลอกแฮนด์โดมิโน แล้วก็แหลกท้าย เออ แหลกของ สาม เอส แล้วก็ไอเขาเรียกอะไร ฐานวางกล่องของ ของกล่องยี่ห้อแชทนะฮะ ก็มีไม่เยอะไม่เยอะหรอก เดี๋ยวชิ้นต่อไปก็คือท่อนี่แหละท่อ full stainless ปลาย พี อาร์ ทู ใบเดิม เออ อันนี้พูดถึงของแต่งแล้วต่อไปจะเป็น คิวของการใช้งาน อ่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะฮะ บล็อกตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นมาหรือว่าโฉม gen ก่อนหน้านี้ เอาอย่างนี้แล้วกันทำความเข้าใจกันก่อน ในประเทศไทย Ninja หกห้าศูนย์ จะมีทั้งหมด สี่ gen นะฮะ generation นะนะ gen แรก gen สอง ผมจะไม่พูดไม่อาจอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงแต่ว่าเอาเป็นว่า อันนี้คือ gen สี่ เดี๋ยวจะใส่รูปขึ้นให้ว่าอันไหนคือ gen แรก ตอนอันนี้คือ gen แรก gen สองก็จะเป็นคันนี้นะฮะ ส่วน gen สาม คันนี้แล้วก็ gen สี่ก็คือคันนี้ของผมนั่นเอง เพื่อให้เข้าใจง่ายๆผมจะอ่าเรียกเป็น gen แล้วกันนะจะได้ไม่สับสน เริ่มจาก ไอโฉมเนี่ย gen สี่รถผมอะ เครื่องยนต์เนี่ยมันมีความแตกต่าง จาก gen หนึ่ง gen สองแล้วนะมันคือคนละตัวกันเลยคนละบล็อกกันเลย คือถ้าไปดูแรงม้าใน gen สองเนี่ย จะยังเห็นว่าแบบแรงม้ามันยังเยอะอยู่ เออสมัยนั้นมาตรฐานไอเสียมันไม่ได้เข้มงวดเหมือนสมัยนี้นะครับ ก็เลยสามารถรีดแรงม้ามาได้เยอะกว่า รู้สึกถ้าจะไม่ผิดจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสามตัว โดยประมาณนะ แต่ว่าหลังจาก gen สามมาแล้วอ่ะปีสองพันสิบเจ็ด ขึ้นไปอ่ะ มันจะโดนตอนแรงม้าเหลือหกสิบแปดตัวซึ่งโฉมผมที่เป็น gen สี่ ก็คือใช้เครื่องบล็อกเดียวกับ gen สามพูดง่ายๆคือ gen สี่เนี่ย เอา gen สามมา minor change เออพูดอย่างนี้ดีกว่า ที่ผมจะสื่อก็คือเครื่องยนต์ gen สาม gen สี่เนี่ยถ้าเทียบกับ gen สองแล้วนะ ระยะชัก ระยะมันจะสั้นกว่า ส่วนค่าเป๊ะๆจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ว่าระยะชักกับกระบอกสูบเนี่ยเอออะไรนะระยะชักกับขนาดลูกสูบเนี่ยกี่มิลลิเมตรเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ สิ่งที่มันจะแตกต่างก็คือ เมื่อระยะชักมันสั้นขึ้นเนี่ยมันเป็นสูบโตชักสั้นใช่ไหมโฉม gen สาม gen สี่อ่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแบบรอบสูงๆเนี่ยกำลังเครื่องยนต์มันจะ ปรี๊ดหน่อย ถามว่าสูงแค่ไหนเท่าที่ผมขับแล้วก็จับ feeling มานะรอบประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน จนถึง หนึ่งหมื่น ช่วงนี้แหละจะเป็นช่วงที่กำลังเครื่องยนต์ smooth ลื่นแล้วก็ดึงที่สุด ถึงแม้ว่ามันเป็นสองสูบอะทุกคน มันไม่ได้หมายความว่าสองสูบ กำลังแรงบิดหรือว่าแรงม้าจะอยู่ในรอบที่ต่ำเสมอไปนะ มันขึ้นอยู่กับการออกแบบ อ่า ของตัวเครื่องยนต์ด้วย ชักสั้นชักยาวมีผล เปรียบเทียบง่ายๆรถที่ชักยาว cbr ห้าร้อย แล้วกัน เออ ลูกเล็กชักยาว ขนาดลูกรู้สึกจะพอๆกับไอ Yamaha อาร์ สาม เลย แต่ว่าระยะชักยาวกว่า ตีนต้นแบบรอบต่ำๆอ่ะ เออ cbr ห้าร้อย จะรู้สึกดึงๆ แต่ว่า ถ้าเป็นชักสั้นอย่างเช่น เนี่ยรถผมเนี่ย รอบสูงๆมันจะรู้สึกดึงๆกว่ารอบต้นๆ คือรอบต้นถามว่าดึงไหมก็ดึงในระดับหนึ่ง เพราะว่าตามสไตล์สองสูบนะแรงบิดมัน มันดึงมันก็ดึงดีอยู่แล้วอ่ะ แต่ว่า Kawasaki ออกแบบมาให้รอบปลายเนี่ย รอบปลายรีดแรงได้แบบดียิ่งขึ้นไปอีกอ่ะ ไม่เชื่อเดี๋ยวผมลองบิดให้ดูนะ เนี่ยเนี่ยตอนเนี้ย พอรอบเจ็ดพันอ่ะ มันจะรู้สึกแบบ รถมันชูดออกไปอีกนิดนึง อารมณ์เหมือนเหมือนสี่สูบเลยทุกคน ให้ feeling คล้ายๆตอนผมขับอ่า บี เอ็น หกร้อย ไอ เลยอะ ที่แบบรอบต้นมันจะไม่ค่อยหวือหวา พอเรารีดไปเรื่อยๆเนี่ย พอเริ่ม แปดพัน เจ็ดพัน แปดพัน เนี่ย มันจะรู้สึกแบบมีแรงชูดออกไปอีกนิดนึง เพราะว่า บี เอ็น หกร้อย ไอ ก็เป็น สี่สูบที่ ลูกสูบโตแล้วก็ระยะชักสั้นด้วยนะ เพราะงั้นเสียงมันเลย ดุดันกว่าพวก ตระกูล cbr หกห้าศูนย์ ของ Honda ที่มันจะเป็น แบบ ไม่ใช่ชักสั้นขนาดเนี้ย ผมไม่แน่ใจนะว่า ระยะชักมันเท่าไหร่ แต่ว่าที่รู้ๆคือ บี เอ็น หกร้อย ไอ อ่ะมันเป็นเครื่องยนต์ที่แบบ ลูกเล็กชัก เอ้ย ลูกโตชักสั้นอ่ะ อืมกำลังมันจะอยู่ช่วงสูงๆ เพราะงั้นเนี่ยมันคือคำตอบว่าทำไมเวลาผมขับยืนพื้น เท่าไหร่วะ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ รู้สึกนิ่ง นิ่งจริงๆอ่ะ มันอยู่ที่ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ ช่วงเนี้ยจะนิ่ง รถจะนิ่งมาก นิ่งจนแบบ ไม่รู้สึกว่ามันสะเทือนขึ้นขาหรือขึ้นมือเลยอ่ะ เออ นั่นแหละคือช่วงที่เครื่องมัน smooth ที่สุด ทำให้เครื่องยนต์มันนิ่ง ตอนแรกผมก็สงสัยว่าแบบ เอ้ย สองสูบเนี่ยนะ มันจะสั่นหรือเปล่าว่าความเร็วสูงๆ พอไปถามในกลุ่ม Ninja หกห้าศูนย์ ปีสิบเจ็ด เนี่ย เขาก็บอกว่าไม่สั่นนะ จน ร้อยแปดสิบ อ่ะ ผมตอนแรกผมก็แบบ เฮ้ย บ้า มันไม่สั่นได้ไงวะ แต่พอมาดูระยะชักอ่ะ อ๋อ ถึงกับออกเลยนะว่า อ๋อ เนี่ย เพราะว่ามันชักสั้นไง เออ มันก็เลยรอบสูงๆ มันก็เลยไม่สั่นนะ ระยะชักมีผลจริงๆทุกคน อันนี้คือเรื่องของเครื่องยนต์นะฮะ ต่อไปก็คือ การใช้งานตอนนี้ สี่พันห้าร้อย กิโล อันนี้นี่อีกอีกหนึ่งกิโลนี่คือ สี่พันห้าร้อย กิโลแล้วนะ ตอนที่ผมขับอยู่นะตอนเนี้ย อ่า ที่เพิ่มเติมขอขอเพิ่มเติมเรื่องแอปที่ใช้เชื่อมต่อในโทรศัพท์มือถือหน่อย นอกจากว่ามันจะดูพิกัด จี พี เอส ได้แล้วนะฮะ มันยังมีหน้าต่างให้ดูค่าต่างๆ ค่า service ค่าระยะไมล์ ค่ารถที่แบบ เชิงลึก แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะ ยังมีโหมดของการปรับจูนอะไรต่างๆด้วย แต่ว่า รถผมมันไม่ได้จูนอะไรมาไง มันมันมีเหมือนเป็นโหมดสำหรับการจูนอ่ะ เหมือนเปิดปิดอันนั้นอันนี้ได้ไม่แน่ใจนะว่า ใช้สำหรับตัวพันหรือเปล่า เพราะว่า หกห้าศูนย์ ลูกเล่นมันมันไม่มีลูกเล่นอะไรเลย นั่นแหละ ต่อไปก็การใช้งานนะฮะ ขับในเมืองจะรู้สึกกินน้ำมันกว่าทางไกลอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็ใช้รอบต่ำไง คือกำลังมันเหลือๆ เราไม่ต้องเค้นไม่ต้องอะไรมากเลยอะเวลาขับในเมืองเนี่ยคือแบบ ไปเรื่อยๆ เปิดไปเรื่อยๆได้เลย มีอะไรอีกที่ทุกคนควรรู้ อ่า เกี่ยวกับคันนี้เหรอ ผมขอนึกก่อน ผมผมนึกมาก่อนแล้ว แต่ว่าตอนนี้ผมลืมหมดแล้ว <laughs> ความคล่องตัวก็ พอๆ cbr ห้าร้อย อ่ะ อาจจะ คล่องกว่าด้วย เพราะว่ามันเป็นแฮนด์ ลักษณะการจับแฮนด์อย่างนี้เป็น handlebar นะ ค่อนข้างจะสูง ขับทางไกลนี่ ถามว่าเมื่อยไหม ไม่ ไม่รู้สึกเมื่อยเลย ไม่มีอาการเมื่อยหลัง เมื่อยข้อมือ ไม่เมื่อยสักอย่าง ขับทางไกลอ่ะ คือแฮนด์เนี่ยไม่เมื่อยเลยอ่ะ ไม่รู้สึก ว่า ไม่เลย ไม่มีสักนิดนะฮะ มีแต่แบบลมตีตัวหน่อย เพราะว่าพอแฮนด์มันสูง การก้มหมอบก็จะน้อยลงนะ มันก็จะ ปะทะตัวเต็มๆอ่ะ อารมณ์เหมือนผมขับ naked อ่ะ ถ้านั่ง naked บางคันอาจจะหมอบกว่ารถผมอีกอ่ะ ถ้านั่งอ่ะนะ รถติดจังโว้ย มันมีตลาดนี่ว่า แล้วก็เรื่องความร้อนนะสำหรับใครที่สงสัย ตอนนี้ผมใส่กางเกงวอร์มรองเท้าแตะเหมือนเดิม <laughs> อ่า อุ่นๆ ลมที่พัดเนี่ย จะอยู่ประมาณหน้าแข้งลงจนลงจนถึงเท้า มันไม่ได้ร้อนอ่ะ มันอุ่นๆอ่ะ คือต่อให้กางเกงบอลก็สามารถขับได้นะ เพราะว่าเอาไปขับมาแล้ว เป็น หกห้าศูนย์ ที่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ หรืออาจจะชิน ผมอาจจะชินแล้วด้วยส่วนหนึ่งนะ แต่มันก็มันก็ไม่ได้ร้อนเหมือนตัวพันอ่ะ ยังจำ feel ที่ใส่กางเกงบอลไปคร่อม เอส พันได้เลยแบบแม่งไม่ไหวจริงๆอ่ะ แค่ค่อมขาก็จะไหม้แล้วอ่ะ ไม่ไหวว่ะ แต่นี่คือแบบอุ่นๆอ่ะ เหมือนมีฮีตเตอร์ส่วนตัวที่ขาประมาณนั้นเลย เออ เป็นลมร้อนอ่อนๆเป่าออกมา แล้วก็มีอะไรอีกนะการใช้งานการใช้งาน เรื่องการขับขี่ยืนพื้นอ๋อช่วงที่สั่นที่สุดของรถนะฮะอันนี้สำคัญ โจทย์ของผมตอนแรกคือหนึ่งร้อยสามสิบยืนพื้นต้องไม่สั่น คันนี้ อ่า ช่วงที่สั่นที่สุด ของเครื่องยนต์บล็อกนี้ก็คือความเร็วประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าๆนั่นแหละมันจะสั่น วิธีแก้ก็คือ ผมก็จะขับไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบหรือถ้าเกินก็จะเกินไปหนึ่งร้อยสี่สิบขึ้นไปเลยนะ เพราะว่าหนึ่งร้อยสามสิบมันสั่นนะฮะ ก็รอบอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบประมาณ หกพัน กว่ารอบไม่ถึง เจ็ดพัน นะ ประมาณ หกพันสามร้อย หกพันห้าร้อย แล้วกันตีไปกลมๆนะ นั่นแหละ แล้วมีอะไรอีกวะการใช้งาน นี่ขับวนเล่นๆเพื่อที่จะให้ได้พูดนะเนี่ยจริงๆจะจอดรถพูดก็ได้แต่ว่า มันไม่ได้ฟิลเออ เอามาขับเล่นๆ รอบต้นไม่ค่อยดึงเท่าไหร่แต่ว่ารอบปลายนี่เอาเรื่อง จริงทุกคนรอบพอรอบปลายนี่มันแบบมันชูดไปอ่ะเออ เป็นสองสูบที่ขับสนุกดีนะฮะ ขับสนุกอยู่แล้วเพราะว่าซื้อมาแล้วขับไม่สนุกก็ต้องขายดิถูกไหม เออมันก็ต้องขับสนุกดิ ไหนๆเราก็ซื้อมาแล้วนะฮะจะบอกว่าไม่สนุกไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อด่าว่า <laughs> แล้วแล้วมึงซื้อมาทำไมขับไม่สนุก <laughs> งั้นเอาเป็นว่ามันขับสนุกแต่แต่มันขับสนุกจริงๆนะความคล่องตัวนี่โอ้ เมื่อวานผมไปขับ cbr ห้าร้อย มาไอ้ที่ใส่กันสะบัดอะพอมาขับคันนี้แบบโอ้แม่งโคตรคล่องอะ โคตรพริ้วโคตรพริ้วอาจจะด้วยชินไปด้วยเพราะว่าเป็นรถตัวเองหนึ่งแล้วก็ สองก็คือเป็น handlebar อย่างที่บอกว่าการบังคับ control เนี่ย มันมันง่ายกว่าแฮนด์หมอบอยู่แล้วนะ แล้วถามว่า Ninja หกห้าศูนย์ คันนี้มันเหมาะกับใครกันแน่นะครับ มันเหมาะกับคนที่ หนึ่งเลยนะ เหตุผลหลักๆที่ผมซื้อคันนี้ แอบพูดกันตรงนี้ก่อนก่อนที่จะไปทำคลิปแยกว่าทำไมถึงเป็นคันนี้ เรื่องราวเป็นมายังไงนะ หนึ่งก็คือคันนี้เป็นสองสูบ คลาสหกร้อยซีซี และเหตุผลข้อที่สองก็คือ มันคันเล็กอ่ะในคลาสหกร้อยอ่ะ รู้สึกหกห้าศูนย์ คันนี้เป็นเป็นรถที่คันเล็ก แล้วผมรู้สึกว่าถ้าซื้อมาใช้งานในในเมืองในชีวิตประจำวันเนี่ยผมสามารถเอารถรอดอ่ะมันไม่ใหญ่เทอะทะจนเกินไปรู้สึกไม่เป็นภาระเออ ก็เลยเลือกคันนี้นะครับ อันนี้คือสองเหตุผลหลักๆที่ผมเลือก แล้วถามว่ามันเหมาะกับใครมันเหมาะกับคนที่ต้องการ แรงบิดใช้งานในเมืองในชีวิตประจำวันแบบ เหลือๆแบบ หารถที่เหมาะสำหรับการใช้งานได้ทุกวัน แล้วก็สามารถเอาไปออกทริปก็ได้ทำความเร็วสูงๆก็ทำได้ทำได้ไม่ขี้เหร่นะทำได้ดี เออ แล้วก็ นั่นแหละ เหตุผลหลักๆ ที่มันแบบที่มันเหมาะมันเหมาะจริงๆอ่ะสำหรับคนที่แบบไม่ซีเรียสอะว่าเออคุณขับสองสูบนะแบบผมต้องขับสี่สูบไม่งั้นผมจะตายอะไรเงี้ย เออถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสูบเนี่ยคันนี้เหมาะสำหรับคนตัวเล็กๆอ่ะ เพราะรถมันคันเล็กจริงๆ เออเหมือนผมสูงร้อยหกสิบห้าขับรถนี้ยังรู้สึกแบบ รู้สึกว่ามันเอาเอาอยู่จริงๆนะแบบน้ำหนักร้อยเก้าสิบสามกิโลกรัมอ่ะ คือเอาไหวเข็นจับจูงอะไรนี่คือสบายเลยเพิ่มแรงจาก 300 มาอีกนิดหน่อย เออ มันไม่ได้เป็นภาระมากอะรู้สึกเข็น cbr ห้าร้อย เมื่อวานรู้สึก หนักกว่า Ninja อีกอะ cbr นะ อาจจะด้วยไม่ชินน้ำหนักมั้งแต่ว่าเหมือนผมว่า balance Honda มัน มันแปลกๆว่ะ บอกไม่ถูกอะแต่มันรู้สึกหนักๆ เนี่ยที่ผมนึกออกก็มีแค่นี้นะแบบรีวิวการใช้งาน สี่พันห้าร้อย กิโลนะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องพวกเป็นรอบอะไรอย่างนี้มากกว่ารอบการใช้งานอ่าความสั่นเครื่องยนต์อะไรเงี้ยผมจะจับ feeling ตรงนี้มากกว่าเพราะว่าถ้านั่งอะไรอย่างนี้มันก็สบายอยู่แล้วไง ที่ขับมาตอนนี้ยังยังไม่เจอปัญหาอะไรนะมีอยู่ปัญหาเดียวก็คือถ้าขับ เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ มันก็จะซดน้ำมันหน่อยนะ ไม่แน่ใจว่ากี่กิโลลิตรนะแต่ว่าตอนนี้ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยการประหยัดน้ำมันรวมของผมอยู่ที่อ่ายี่สิบสามกิโลเมตรต่อลิตรนะ รวมตั้งแต่ ขับรถออกมาจากศูนย์นะนะยี่สิบสามกิโลเมตรต่อลิตรตอนนี้ ก็นั่นแหละข้อเสียที่เจอข้อเดียวคือมันแดกน้ำมันกว่าสามร้อยใช้ได้เลย <laughs> แต่แลกมาด้วยความแรงความสนุกก็ถือว่าคุ้มอยู่เออ ก็สำหรับใครที่สนใจลองไปชั่งใจดู ก็ติดตามกันต่อไปนะอาจจะมีอะไรอัปเดตมาเรื่อยๆสำหรับข้อมูลรถคันนี้นะค่อยๆเก็บกันไปเรื่อยๆแล้วกัน เพราะผมนึกออกแค่นี้สำหรับวันนี้ที่จะพูดนะครับ โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย